ทั้งคู่ตอบเหมือนกันนะคะ ทั้งสองคู่ตอบว่าคุณหญิงเผชิญกับปัญหาความรักคือการรักชาติ
ใช่แล้ว
มากกว่ารักเรา
รักนั้นสำคัญน้อยกว่าชาติเรามาดูนะครับว่าคำตอบข้อไหนจะถูกต้องและนี่คือคำตอบครับ คุณหญิงครับตกลงความรักของคุณหญิงเนี่ยมันคือข้อไหนครับระหว่างรักนั้นสำคัญน้อยกว่าชาติหรือรักนั้นสำคัญน้อยกว่าแม่
ค่ะก็ รักนั้นสำคัญน้อยกว่าชาติค่ะ
รักนั้นสำคัญน้อยกว่าชาติชาติมาก่อนสำหรับความรักของคุณหญิงก็คือคุณป๊อกที่เราพูดถึง
ใช่ค่ะ
นะครับและผู้ชายที่เราพูดถึงก็คือคุณป๊อก
ค่ะ
วันนี้เขามีสิ่งสำคัญที่จะทำให้กับคุณหญิงด้วยขอเชิญเลยครับผม
รายการศึกน้ำผึ้งพระจันทร์เทปนี้มีความพิเศษครับ เพราะเราจะปฏิบัติการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันกลางสตูดิโอขณะบันทึกเทปเลยครับ โดยเจ้าบ่าวของเราเป็นชายชาติทหารที่ได้รับอุบัติเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ที่เขาพระวิหาร จนต้องสูญเสียขาไปข้างหนึ่งทำให้แผนการแต่งงานที่วางไว้เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา ต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
เวลาที่เรามีให้กัน มันน้อยมากครับ อย่างสมมุติว่าผม ออกสนามตามชายแดนอะไรอย่างนี้อาศัยคุยกันทางโทรศัพท์ทุกวัน ตอนนี้คือผมก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎก็ยัง ทำอะไรให้ได้ไม่มากเท่าไหร่ก็คือ หลักๆคือจะ คอยเป็นกำลังใจให้เขา เขาเคยพูดกับผมว่าเขาอยากให้ผมเนี่ย ขอเขาแต่งงานแบบ เป็นทางการแบบจริงๆจังๆหญิงเขาจะเป็นคนที่ชอบ อะไรที่เกี่ยวกับทหารเนี่ยเพราะว่าครอบครัวของเขาคุณพ่อก็เป็นทหารอากาศส่วนผมก็เป็นทหารบก แผนการวันนี้ก็คือเราจะเซอร์ไพรส์ คุณหญิงในสตูดิโอถ่ายทำรายการนะครับแล้วก็มี วงดุริยางค์ ของกองทัพอากาศมา ร่วมบรรเลงเพลงในวันนี้ด้วยก็อยากให้ทาง CP ช่วยทำความฝันของคนคนหนึ่ง ให้เป็นจริง CP ช่วยผมด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในครั้งนี้เป็นที่ตื่นเต้นอย่างมากของทั้งทีมงานพิธีกรดารารับเชิญรวมถึงหมู่ป๊อกด้วยครับ ในช่วงเช้าเราก็เตรียมซักซ้อมแผนการขบวนทหารและกองดุริยางค์ทหารอากาศให้พร้อมเพรียง ก่อนที่ช่วงบ่ายคุณหญิงจะมาถึงสตูดิโอเพื่อบันทึกเทปรายการครับ
รถสตาร์ทเดินไปถึงนู้นนะพี่เดินได้เลย
คุณหญิงมาถึงสตูดิโอตามเวลาที่นัดหมาย เราก็นำเธอไปแต่งหน้าอีกสตูดิโอหนึ่ง เพื่อกันไม่ให้แผนการแตกครับ ส่วนทางทีมงานและเหล่าทหารรวมถึงหมู่ป๊อกต่างก็ใจจดใจจ่อรอเวลาที่คุณหญิงจะมายังสตูดิโอนี้ครับ
2 3 4 5 6 7 8ค่ะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงตอนนี้ทุกอย่างถูกเซตไว้เสมือนการบันทึกเทปรายการปกติครับ
นะครับและผู้ชายที่เราพูดถึงก็คือคุณป๊อก
ค่ะ
วันนี้เขามีสิ่งสำคัญที่จะทำให้กับคุณหญิงด้วยขอเชิญเลยครับผม
ชีวิตควรจะโรยด้วยกลีบดอกไม้ ฉันไม่รู้ทำไมเธอเลือกทางนี้ บอกเหตุผลสักข้อหนึ่ง ทำไมถึงต้องเป็นฉันคนดี คนไม่มีอะไรสักอย่างอย่างฉัน เธอมารักไม่มีใจอยู่ที่รัก ใจนั้นเธอมาฝากความฝัน เป็นห่วงห่วงจนเหนื่อยใจ ที่ไปกับใจ ใจ นั้นก็เป็นสุขเหลือเกิน
ป๊อกอาจจะ ทำให้ หญิงผิดหวังในหลายๆเรื่อง ป๊อกขอโทษนะ และก็ขอบคุณ ที่หญิงยังคง อยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจ คอยดูแลตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งมาถึงวันนี้ ถึงแม้ว่าบางส่วนในร่างกายป๊อกอาจจะขาดหายไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ ป๊อกจะไม่ยอมให้มันสูญเสีย ไปอีก นั่นก็คือหญิง และความรักจากหญิง เราแต่งงานกันนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องก้มหรอก
ให้ป๊อกได้ทำสักครั้ง
และขอเสียงปรบมือให้กับคุณหญิงและคุณป๊อกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีความสุขความเจริญแก่ให้พรลานะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณคุณแม่นะครับ และนี่คือ CP Will You Marry Me นะครับสดๆในรายการของเราครับผม
อย่างที่บอกนะคะว่ารายการเราเป็นรายการที่นำเสนอทุกรูปแบบและทุกแง่มุมของความรักค่ะและความรักย่อมเป็นเรื่องที่ดีเสมอค่ะคู่นี้มีเรื่องราวความรักที่ดีมาแชร์กับเราพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องราวของคุณป๊อกและคุณหญิงค่ะ
สักครู่เดียวครับ
ดีใจด้วยนะคะ
จากวันที่เรา <coughs> ตกลงว่าจะใช้ชีวิตด้วยกันก็คือ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะก็ ไม่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็คือ นี่คือหนักที่สุดแล้วจะไม่มีอะไรที่หนักไปกว่านี้แล้ว ก็จะ เหมือนเดิมตลอดไปค่ะ
ขอบคุณ หญิง ที่ คอยเคียงข้างมาโดยตลอด
คิดว่า เขามีชีวิตมาได้นี่คือ สำคัญกว่าทุกอย่างแล้วอะค่ะ อย่างน้อยเราก็ยังอยู่ด้วยกันค่ะแล้วก็หญิงก็ไม่ต้อง กังวลเพราะว่า คือเขาได้พักแล้วเขาเหนื่อยมาเยอะแล้วแล้วเราก็จะได้อยู่ด้วยกัน ใกล้ๆกัน ขอบคุณ CP นะคะ เติมชีวิตที่ดีให้กับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP